สบายดี มาพบพ้อกันอีกแล้วกับสาวลาวพากิน มื้อนี้เราจะมากิน นี่ ตำเส้นร้อนหรือว่าตำวุ้นเส้นเนาะ หายหน้าหายตาไปโดนเลย นี่เป็นตำนี่นี่ตำวุ้นเส้น เส้นร้อนหั้นนะ ใส่ซี้นพร้อม แบบมีหยังในตู้เย็นเราก็ตำใส่ หายหน้าหายตาไปโดนขอโทษขออภัยเนาะ อย่าฟ้าวลืมกันเด้อ อ่า มีตำมีในเท่าที่ในตู้เย็น อ่า อืม เรามาเริ่มกินกันเลยเนาะ ที่หายหน้าหายตาไปโดนกะยากหลายอันหลายอย่างเนาะ ก็เลยบ่ได้มาอัดคลิป มื้อนี้มีโอกาสดีก็เลยมาอัดคลิป กินตำเส้นร้อน มาเด้อมากินนำกัน อืม แซ่บตำแบบมีหยังก็ใส่สินะ กินตำแบบนี้แล้วคิดฮอดลาว ตำเส้นร้อนตำหมี่ไวๆอิหยังซี้นะ เบิ่งสีสันก็อาจจะบ่คือส้มตำเนาะบ่คือแบบเป็นพวกตำพวกหยังแต่ว่าแม่นตำเด้อ แบบมันบ่มีเครื่องครบหั้นนะ เผ็ดอยู่เด้อ ขออนุญาตกินน้ำเด้อ คิดฮอดบ้าน โควิดก็ระบาดเนาะอยู่ลาว ระบาดหนักกว่าเก่า เป็นห่วงพ่อห่วงแม่ อย่าลืมพากันรักษาสุขภาพแหน่เด้อ บ่จำเป็นก็บ่ต้องออกบ้าน บ่จำเป็นก็บ่ต้องแบบบ่ต้องฟ้าวไปพบปะบ่อนใดที่มันผู้คนหลายหลาย โควิดน่ะมันเป็นตาย้าน ถ้ามันติดใส่แต่เราคนเดียว เราเป็นคนเดียวมันก็บ่ยากแม่นบ่ล่ะ แต่ถ้าว่ามันติดใส่ตัวเราแล้วเราก็ไปแพร่ติดใส่คนอื่น ติดใส่พ่อใส่แม่ครอบครัวเราแถมยัง ถ้าร้ายแรงกว่านั้นก็เฮ็ดให้แบบสูญเสียคนที่เรารักไปซี้นะ อืม จั่งใดก็ขอให้ระวังเด้อ เสียทั้งคนรัก เสียทั้งเวลา เสียโควิดนะโคตรเป็นตาย้านเลย พยายาม พยายามติดตามข่าวแล้วก็เสพข่าวอย่างมีสติ เฮ็ดหยังก็ต้องมีสติเนาะ เราจะบ่ได้แบบ บางคนเบิ่งข่าวหลาย อย่างตัว ตัวข้อยเองเนาะ แบบว่าติดตามข่าวนะ จักข่าวปลอมข่าวหยังติดตามเบิด เดี๋ยวนี้ปล่อยวางแล้ว ขนาดคนที่ซักวัคซีนครบสองเข็มก็ติดก็มีเนาะ แต่ละมื้อแต่ละวันอยู่ อยู่ไทย อยู่ อยู่ อยู่ที่ อ่า ข้อยอยู่นี่นะ ก็คนติดหลายคือกัน แต่ก็ต้องได้ระวัง อืม แต่ก็ประเทศไทยเพิ่นก็มีการผ่อนผันมาตรการลง ให้นั่งกินอยู่ร้านอาหารได้ แล้วก็แต่ก็ยังเคอร์ฟิวอยู่คือเก่า คือว่าแหละ เราก็ต้องทำมาหากินเนาะ ในกล้องโทรศัพท์กะสีก็อาจจะบ่แจ้งปานใด เพราะว่าบ่ได้ใช้กล้อง ใช้กล้องถ่าย แต่ใช้โทรศัพท์ถ่ายแทน ถ่ายวิดีโอนี่นะ อืมเผ็ดเด้อ มักเผ็ดหกเจ็ดหน่วย อยากกินแบบเผ็ดๆแบบสะใจสินะ ว่าด้วยเรื่องคนเคยกินประเภทตำเป็นอย่างนี้ บ่ได้กิน มื้อหนึ่งสองมื้อแล้วแบบ ขอโทษ คือบ่บ่ได้กินมื้อหนึ่งสองมื้อนี่ก็อยู่บ่ได้แล้วเด้ บ่ได้ตำหลาย ตำแบบอ้อเจาะนิดเดียว ตำหลายมันกินบ่หมด ต้องได้ทิ่มเสียดาย คำสุดท้าย โอเคเนาะสำหรับ มื้อนี้ก็จบเพียงเท่านี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันเด้อไปแล้ว บ๊ายบาย